สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงมะระใส่ปลาดุก เป็นอาหารไทยภาคกลางรสชาติกลมกล่อมกำลังดีครับ มะระหนึ่งลูกหั่นเป็นชิ้นหนาบางตามชอบเลยนะครับ ปลาดุกห้าร้อยกรัม หัวกะทิห้าร้อยมิลลิลิตรครับ พริกแกงเผ็ดน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลา เตรียมน้ำเกลือไว้แช่มะระที่เราหั่นไว้ครับ เพื่อลดความขม ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชาครับ นำมะระที่เราแช่ไว้ลงไปลวก ลวกแค่พอสุกเล็กน้อยก็ตักขึ้นน็อกในน้ำเย็นครับ เพื่อเวลาแกงจะได้คงสีสวยงาม ตั้งกระทะเปิดเตาเติมน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปสามช้อนโต๊ะ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆจนส่งกลิ่นหอมครับ เติมหัวกะทิลงไป สองร้อยมิลลิลิตรครับ เคี่ยวไปจนกะทิแตกมัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลละลายครับ จากนั้นเติมหัวกะทิที่เหลืออีก สามร้อยมิลลิลิตรลงไปครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยเกินไปก็เติมหางกะทิหรือน้ำเปล่าได้ครับ พอเริ่มเดือดเราก็ใส่ปลาดุกลงไปครับ ค่อยๆวางลงไปครับ ใส่ลงไปแล้วไม่ต้องคนครับ เดี๋ยวปลาจะคาว ตักน้ำราดบนเนื้อปลาครับ ปิดฝาต้มต่อไปจนเดือด ปลาเริ่มสุกก็เติมมะระที่หั่นไว้ลงไปเลยครับ จนเดือดอีกครั้งก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปครับ ตอนนี้เนื้อปลาของเราก็สุกแล้ว ค่อยๆคนเบาๆนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ ต้มไปจนได้มะระกรอบหรือนุ่มตามที่เราต้องการแล้วก็ปิดเตาตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ